คือผมรู้สึกสงสาร คนที่ คิดว่าถ้าเปลี่ยนรัฐบาลจาก ท่านนายกคนที่สามสิบเอ็ดไปเป็นรัฐบาลชุดใหม่แล้ว ปัญหากัมพูชาหรือ ว่า ตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่บ้านหนองจานเนี่ย มันจะเจือจางลงอย่าง อย่างเห็นชัด อย่างทำให้พอใจ แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่พวกคุณคาดหวัง จนทำให้คุณเกิดความหงุดหงิดกัดกลุ้มใจ ผม รู้สึกสงสารแต่ไม่ได้ประชดนะอันนี้รู้สึกจริงๆคือบางทีเราเห็นใครเนี่ย เราคิดว่า เขามีความทุกข์อยู่ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้มีความทุกข์ก็ได้เราคิดไปเองใช่ฮะอันนี้ ผมยอมรับว่ามันมีความเป็นไปได้ ซึ่งผมก็เหมือนกันผมอาจจะ ความจริงก็อาจจะไม่ได้ทุกข์อะไรเลยก็ได้ แต่เราไปคิดว่าเขา มีความ ทุกข์เพราะเรื่องนี้อยู่ สาเหตุที่ผมเห็นว่าเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่า ท่าทางการแสดงออก เหตุผล ต่างๆเนี่ย จากที่เคยวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล ของท่านนายกคนที่สามสิบเอ็ดเนี่ยในเรื่องชายแดนเนี่ย กับวันนี้เนี่ย เปลี่ยนรัฐบาลแล้วอ่ะ มันมีความแตกต่างกันนะ ความแตกต่างมันก็เรื่องร้อยแปดพันประการนะฮะ เปลี่ยนรัฐบาลแล้วนี่ บางคนก็คาดการณ์ว่ามันไม่มีความ เกี่ยวพันกันระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชาเหมือนกับ ท่านนายกคนก่อน ก็คงจะทำงานได้คล่องตัวมากขึ้นบางคนอาจจะไปคิดว่า ความสัมพันธ์การประสานงานระหว่าง รัฐบาลพลเรือนกับกองทัพจะมีความสัมพันธ์ที่ แนบแน่นลงตัวมากยิ่งขึ้น สำหรับผมคิดว่า ต้องมองที่ผลลัพธ์ จะมีความสัมพันธ์กันดีขึ้น กับใครกับใครแต่ผลลัพธ์มัน มันเหมือนเดิมหรือมันไม่มีไม่ดีขึ้น ในสายตาใครก็ได้มันก็เท่านั้นเอง อันนี้มันเป็นการเปรียบเทียบการทำเปรียบเทียบผลลัพธ์ ระหว่างรัฐบาลชุดก่อนกับรัฐบาลชุดนี้ ผมพูดถึงในสายตาคนทั่วไปนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ผม รู้สึกว่าผมสงสารเขา บางทีคนเราก็อย่างที่พูดไปแล้วนะว่าเขาอาจจะไม่ ได้ความไม่ต้องการความเห็นใจจากผมไม่ต้องการ ให้ผมไป ทะลึ่งตึงตังรู้สึกสงสารเขาก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่แต่ผมแค่บอกความรู้สึกของผมว่าทำไมผมถึง รู้สึกสงสาร คือเหมือนเรา เห็นว่าเอ๊ะซื้อของอันนี้มาไม่ดี เดี๋ยวซื้อให้ ซื้อใหม่เนี่ยมีการตอบสนองได้ตรงวัตถุประสงค์มากกว่าเดิม แต่พอตัวเราซื้อมาให้เขาแล้ว เราลองมาใช้แล้วเราก็ต้องยอมรับว่า ของของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีเด่นไปกับเขาเลย ไอ้มันดีมันดีกว่า แต่มันความดีที่มันมากกว่า เดี๋ยวใช้ความดีดีกว่าไอ้ความดีหมายความว่า ประสิทธิภาพการทำงานมันดีกว่าของเก่าก็จริง แต่มันไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย ถึงก็ต้อง ต้องเปลี่ยนมาใช้รุ่นนี้อะไรประมาณนั้นอ่ะ ถ้ากูจะเอาแบบ เปลี่ยนแปลงมากกว่านั้นมีประสิทธิภาพมากกว่านั้นต้องจ่ายแพงมากกว่านั้นอันนี้หมายถึงสินค้า เออเราก็เหมือนว่าเราซื้อของแล้วเราก็ โอ้มันไม่ได้ดีขนาดที่เราคาดหวัง อ่าพูดอย่างนี้มันอาจจะชัดเจนกว่ามันไม่ดีกว่าที่เราคาดหวังเลยไม่น่าเสียเงินซื้อเลย น่าจะเสีย งั้นน่าจะเอารุ่นแพงไปเลยดีกว่า ประสิทธิภาพน่าจะดีกว่า อะไรทำนองนั้นนะ ผมฟังข่าวเห็นบอกว่า ให้เส้นตายวันที่สิบ สิบตุลามั้ง ว่าจะให้เขาย้ายออกจาก พื้นที่ของประเทศไทยชาวบ้านของกัมพูชา ผมพยายามย้อน ไปดูข่าวเก่าในอินเทอร์เน็ต มันก็ไม่ชัดเจนขนาดนั้น คือเขาบอกว่า ผู้ว่าทางของสระแก้วเขาบอกว่าเขียนในหนังสือ อันนี้สำนักข่าวเขาก็มาลงอีกทีหนึ่ง ก็บอกว่าการอพยพผู้ลุกล้ำ ขอให้ชาวกัมพูชาที่ลุกล้ำพื้นที่อ้างสิทธิ์ ตามแนวเขตจังหวัดชายแดนสระแก้วทั้งหมด อพยพออกไปให้เร็วที่สุด และให้ส่งแผนอพยพดังกล่าว ให้จังหวัดสระแก้วก่อนการประชุม จี บี ซี ที่จะจัดขึ้นในวันที่สิบตุลาคมก็คือให้ส่งแผนก่อนวันที่สิบ วันที่สิบเขาก็ไม่ได้ส่งอะไรมั้งแล้วก็เห็นว่าของเราไป กู้ทุ่นระเบิด แต่ฝ่ายบางคนก็บอกว่า ต้องเป็นเดดไลน์ มันก็ไม่ชัดขนาดนั้นนะตามหนังสือนี้นะแต่อาจจะมีเล่มอื่นหรือเปล่าหนังสือฉบับอื่นมาผมก็ไม่ทราบ ค้นได้ประมาณนี้ ข่าวนี้ เขาลงวันที่ยี่สิบกันยา เพราะฉะนั้นหนังสือนี้ก็น่าจะออกในวันเวลาที่ ใกล้เคียงกัน ก็อาจจะออก ออกก่อน ถ้าออกก่อนก็ออกก่อนวันที่ลงข่าวก็ก็ไม่เกินจะสองวันนั่นแหละ ผมก็ดูเท่าที่ผมอ่านมันไม่ได้เห็นมีบอกว่า เป็นเส้นตายหรือว่า ถ้าเลยวันนั้นวันนี้แล้วเราจะไป ดำเนินการตามมาตรการอะไรผมไม่เห็นนะตามหนังสือเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นเส้นตายวันที่สิบอย่างที่ผมฟัง คนเขาพูดกันเขาก็ดูเหมือนจะพูดไปเป็นอย่างนั้นนะ วันที่สิบวันที่สิบอะไรผมดูในแต่หนังสือที่ผมมีก็ไม่เห็นมีอย่างนั้นแต่ว่ามันอาจจะมีหนังสือ แถลงการอะไรอย่างอื่นก็ได้มัน ก็ผมอาจจะไปค้นไม่เจอก็ได้เพียงแต่ว่า ยิ่งไม่มี ระบุในหนังสือผมยึดตามหนังสือที่ผมมี ผมก็ว่าเขา เขาก็ไม่ได้ผูกมัดอะไรตัวเองไว้นี่ รัฐบาล นั่นแหละที่ผมยังคิดอยู่เลยว่ารัฐบาลจะผูกมัดตัวเองไว้ทำไม ถ้าทำไม่ได้ก็อาจจะโดน วิพากษ์วิจารณ์ได้ คือต้องบอกว่าผม ถามว่าผมรู้ไหมว่า ที่ดินตรงนั้นมันเป็นของใคร ผมพูดอย่าง ตรงไปตรงมาเลยหรือว่าชัดๆแล้วผมไม่ทราบหรอฮะ ผมไม่ทราบแล้วก็ผมก็ไม่มี passion อะไรที่จะพยายามไปรู้ด้วย ผมบอกแล้วว่าถ้าผมอยู่ชายแดนผมย้ายฮะผมหนีฮะ ทำได้ผมทำผมไม่ไป ยุ่งอะไรตรงนั้นหรอกครับ บางคนบอกว่า ประชาชนชาวไทยมีหน้าที่รักษาอธิปไตย ของชาติ ใช่ฮะผมก็คิดว่าถ้าเขาเขียนว่าเป็นกฎหมายอย่างนั้นผมก็ว่ามันก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรกับกฎหมายสำหรับกฎหมายแต่ว่า คนพูดเนี่ย พูดไม่หมดหรือเปล่า มีหน้าที่และให้ทำอะไร พูดได้หมดหรือเปล่า ให้ผมไปแบกปืนให้ผมไปช่วยทหารยิง ข้าศึก <laughs> ไปนอนกับทหารอย่างนี้เหรอ ผมว่าไม่น่าใช่ คนที่เอายกคำพูดนี้มาพูดอ่ะ พูดรายละเอียดได้ครบหรือเปล่า มีหน้าที่ ช่วยรักษาช่วยเท่าที่ช่วยได้หรือเปล่า ถ้าถ้าเอาแบบว่าคนที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ เงินก็ไม่ได้บริจาค กับข้าวกับปลาก็ไม่นั่นเพียงแต่ช่วยส่งกำลังใจอย่างเดียวผมว่า ก็ติดคุกเป็นล้านในประเทศนี้ ไม่ทราบนะ คือมันช่วยเท่าที่ช่วยได้ไงถ้าไม่ถ้าช่วยไม่ได้ก็ไม่ต้องช่วยหรือเปล่าความหมายคืออย่างนั้นหรือเปล่าสำหรับคนที่พูดประโยคนี้ออกมา คือถ้าคุณไม่พูดประโยคให้มันชัดเจนเนี่ยจะตั้งข้อสงสัยกันก็ตั้งได้ก็คุณอยากจะว่าคนอื่นหรือเปล่า คุณก็รู้ว่าข้อจำกัดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่รู้คุณจะไปสื่อสารถึงใครนะแต่ผมคิดได้ประมาณนี้ คือเงื่อนไขในการ ผลักดันคนออกเนี่ย ผมดูนำข่าวนะ ล้านแปด เงื่อนไขมากมายล้านแปด ถ้าเงื่อนไขเยอะแบบนี้นะ ถ้าเป็นในชีวิตประจำวันของของผมและของคนอื่น ที่ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ได้ทำอะไร เป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหารเกี่ยวกับคณะรัฐมนตรีหรืออะไรนะ ผมไม่ทำอ่ะ โอ้ถ้าเงื่อนไขในการทำอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันมากมายก่ายกองขนาดนั้นในสายตาของผมในความคิดของผม ผมไม่ทำหรอกฮะ ผมไม่ทำให้มันปวดกระบาลทำไมวุ่นวายอะไรนักหนา เห็นท่านนายก ให้สัมภาษณ์บอกว่า เขาเป็นพลเรือนก็ใช่อีก แต่บางคนก็ นักวิเคราะห์ในทีวีก็บอกว่าถ้ามันลุกพื้นที่เราเราก็สามารถจะจัดการตามกฎหมายได้มันก็ถูกอีก จัดการตามกฎหมายก็มียังไงเห็น ส่งกลับประเทศไหม กลับ มาทำ ดำเนินคดีในประเทศไทยไหม บางคนอาจจะคิดว่า ส่งกลับประเทศได้เลยนี่ เดี๋ยวกลัวที่จะ ทางกัมพูชาเขาก็ดึงมือมหาอำนาจมาร่วมมือกันอีกโอ้โห เงื่อนไขบานตะเกียงไง วิ่งไปทางไหนก็ติดวิ่งตรงนี้ก็ติดวิ่งตรงนี้ก็ติด คือมันมีได้มีเสียมันแลกกันทุกทางอ่ะ มันมีแลกกันได้กันทุกทางอ่ะ ถ้ามันเยอะๆแบบนี้ไม่ทำดีกว่ามั้ง อย่างที่บอกในชีวิตประจำวันไม่ทำดีกว่า โอ้ถ้าเงื่อนไขมันมันยากเย็นขนาดนี้เฉยๆอยู่เฉยๆดีกว่า ผมว่าถ้าเขาทำก็ทำไปนานแล้วนะ คือข่าวลงวันที่ยี่สิบกันยาหนังสือบอกว่าให้ ให้เขียนแผนอพยพ มา ที่จังหวัดสระแก้ว ก่อนวันที่สิบ ก่อนวันที่สิบตุลา ยี่สิบกันยากันยาตุลาก็ประมาณสัก เกือบยี่สิบวันอาจไม่ถึงก็ได้ ไม่ไม่เป๊ะๆคือแหม ก่อนหน้านั้นก็เห็นบางคนบอกว่ามีปัญหากันตั้งสี่สิบปีแล้วนี่ เขาลุกมาตั้งหลายปีแล้วนี่ ก่อนหน้านั้นก่อนวันที่ยี่สิบกันยายนเนี่ย ผมว่าเขาก็มีแผนที่จะทำกันได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเราตั้งหลักว่า พื้นที่นั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่เราแล้วเขาลุกดินแดนเข้ามา มันก็แค่นั้นเอง แต่ป่านนี้เขาก็ยังไม่ได้ทำ ผมว่าเขาก็ไม่ทำหรอกครับ อันนี้ผมสันนิษฐานนะผมไม่ได้ไปปามาท่านนายกนะ เพียงแค่คาดการณ์เฉยๆท่านอาจจะทำทำอย่างอาจจะมีทำอย่างอื่น ให้เขาออกไปโดยดีโดยไม่ต้องมาฉุดกระชากลากถูกันหรือไม่ต้องจับเขามาขึ้น มา ดำเนินคดีในประเทศเรา เรียกว่ารื้อย้ายออกไปโดยสมัครใจอะพูดกันสั้นๆอย่างนั้นอะ แล้วกลับมาที่การสงสารของผมคือ มีบางคนก็บอกว่าให้ deadline รัฐบาลก็บอกเขาให้เอง สิ้นเดือนนี้ สิ้นเดือนสิบ ปีสองห้าสองศูนย์สองห้าสิ้นเดือนก็คือสิ้นเดือนตุลานี้ ถ้ารัฐบาลจะไม่อะไรสักอย่างหนึ่งนะคงจะไม่หมายคงจะหมายความว่าไม่ได้ ย้าย ชาวกัมพูชาออกไปจากดินแดนไทยเขาคงจะทำอะไรสักอย่างมั้ง วันที่ผมอัดอยู่นี่คือวันที่สิบสอง สิ้นเดือนก็ ตอนนี้มีสามสิบเอ็ดวันมันก็ ยี่สิบ สามสิบก็เกือบยี่สิบวัน เป็นเวลาเดียวกันเลยนะ เห็นไหมฮะตัวเลขมันใกล้มันมันเป็นเวลา ช่วงเวลามันใกล้เคียงกับ ช่วงที่บอกว่า สำนักข่าวลงข่าวของหนังสือแถลงการของท่านผู้ว่าวันที่ยี่สิบกันยา แล้วมา ให้เขายื่นแผนอพยพก่อนวันที่สิบตุลาซึ่งประมาณยี่สิบวัน นี่ก็เหมือนกัน <laughs> เหมือนเหมือนกันอย่างไม่น่าเชื่อ <laughs> ประมาณยี่สิบวันเหมือนกันเลย ซึ่งสำหรับผมนะนานเกินไป ถ้าคนที่ตั้ง deadline มุ่งหมายที่จะบอกว่า ต้องมีการขับไล่ต้องมีการรื้อถอน สิ่งปลูกสร้างอะไร ที่อยู่ในเขตเราให้หมด ผมว่านานเกินไป ไอ้ความนานแบบเนี้ย ส่วนตัวนะผม สันนิษฐานไว้เลยว่าสงสัยว่า ท่านผู้นั้นเนี่ยอาจจะ วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลชุดก่อนคือรัฐบาล ของท่านนายกคนที่สามสิบเอ็ดเอาไว้ ว่า เป็นปัญหาเป็นต้นเหตุ อาจจะไม่ทราบว่าเลยเถิดไปถึงขั้นขายชาติหรือเปล่าผมไม่ทราบนะแต่เรื่องขายชาติผมไม่เคยคิดอยู่แล้วว่า รัฐบาลชุดก่อนจะไปถึงขั้นนั้นนะ มันไกลเกินไปครับมันไกลเกินไปกว่าที่ จะไปถึงขั้นนั้นได้ที่ท่านให้เวลานานถึงยี่ประมาณเกือบยี่สิบวันเส้นตายสิ้นเดือนตุลาเนี่ย ผมว่าท่านแบบ ค่อนข้างที่จะผิดหวัง ผิดหวังกับรัฐบาลชุดนี้ เมื่อผิดหวังแล้วก็ไม่อยากจะผิดผิดหวังอีก ก็เลยต้องดึงเวลาออกไปให้มันไกลๆเพราะว่าดึงถ้าเวลาใกล้ๆก็เสี่ยงที่ตัวเองจะผิดหวังอีก อันนั้นเรื่องตั้งเวลา เดดไลน์ของ บุคคลท่านหนึ่ง อันนี้มันเรื่องวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งเป็นบุคคลคนละคนนะอันนี้ผมพูดโดยเท่าที่ผมเห็นมานะมันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นคนคนเดียวกันทำทุกอย่าง ทำแบบนั่นด้วยอะไรด้วยทุกอย่างไม่ใช่นะ ผมจับฉายมาเลยอะ ตามที่ผมเห็นตามที่ผมรู้สึกอะ การวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยที่ผมเห็นเนี่ย ก่อนรัฐบาลชุดนี้ จัดหนัก รัฐบาลชุดก่อนท่านนายก คนที่สามเอ็ดนี้โดนจัดหนัก ถึงที่เป็นข่าวต่างๆนานาโอ้โหแต่พอรัฐบาลชุดนี้คนคนเดียวกันนะ อันนี้คนคนเดียวกัน โอ้โห เหมือนให้โอกาสมาก ก็แล้วแต่มุมมองเขานะ ว่าเขาก็มีสมมติฐานอะไรของเขาก็ให้โอกาสอะไรก็แล้วแต่เขา แต่มุมมองผมที่ว่าทำไมถึงให้ผมคิดว่าเขาทำไมให้โอกาสมากจัง กับรัฐบาลชุดนี้ก็เพราะว่า ก็ รัฐบาลชุดก่อนเนี่ยโดนวิพากษ์วิจารณ์ในด้านที่ไม่ดียังไงกับกัมพูชา รัฐบาลชุดนี้ก็เห็นนะฮะ เอาคนการเมืองไม่อ่านข่าวเหรอไม่ดูข่าวเหรอก็ต้องเห็นนะ นักวิเคราะห์ต่างๆนานามาชี้แจงปัญหาก็ต้องเห็นนะ แต่พอตัวเองเข้ามาทำเนี่ย ผมว่าการ ที่ต้องมานั่งคำปัญหาหรือต้องมาจัดแจงระบบอะไรเนี่ยมันไม่ควรจะนานแล้วอ่ะ บางเรื่องเนี่ยมันก็เห็นเห็นกันอยู่ตั้งแต่สมัยนานแล้วอ่ะ สมัยรัฐบาลชุดก่อนแล้ว แต่บางคนก็บอกว่าปัญหานี้มันย้อนกลับไปตั้งแต่อดีตนะเอาก็ว่ากันไปในอดีตแต่ผมเอาของแค่เนี้ย เอาของแค่รัฐบาลชุดก่อนกับรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยนะขอแค่นี้ ไม่ต้องไปย้อนไปไกลๆขนาดนั้นหรอกไม่ว่าใครจะ ไม่ทำงานหรือว่าไม่ได้ปล่อยปละละเลยอะไรมันก็แล้วแต่เอานั้นถอยไปไกลเอาไว้ก่อนเอาเอาของแค่นี้ รัฐบาลชุดนี้ก็ต้องเห็นนะ เพราะรัฐบาลชุดก่อนโดนวิพากษ์วิจารณ์ยังไง เข้ามามันก็ต้องเดินเครื่องได้เลย บางเรื่องก็ต้องคิดไว้ก่อนแล้วว่าควรจะทำยังไง ถ้าเราตั้งหลักตั้งเกณฑ์แล้วว่า เป็นพื้นที่ของเราเนี่ย ก็จัดการสิครับ ผมไม่รู้ว่าเขามีเหตุผลอะไรจะต้องรอ แต่ถ้าคุณคิดว่าเขาเป็นชาวบ้าน ไม่อยากจะทำอะไรที่มันดูรุนแรง จับอุ้มเข้ามาขึ้นรถไปดำเนินคดีในประเทศลาวหรือว่าจะผลักเข้าไป ให้เข้าไปสู่ในบ้านเขาหรืออะไร ถ้าคุณอยากไม่เห็นภาพนั้นคุณก็บอกมาเลยความเห็นผมนะ ซื่อๆมาเลย ว่าเฮ้ยเราจะทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกเราใช้วิธีอื่น ใช้วิธี หนทางอื่นเพื่อให้เขา สมัครใจออกไปเอง ผมว่ามันมีแค่นั้นนะ ในหนังสือตามตัวอักษรเนี่ยไม่ได้บอกที่ผมอ่านอ่ะ ไม่ได้บอกว่า เดดไลน์วันที่สิบอะไรหรอกเพียงบอกว่าไม่ได้ส่งแผนมาวันที่สิบให้ส่งแผนก่อนวันที่สิบแผนอพยพนะ ถ้าตามตัวอักษรอันนี้มันก็ใช่ฮะ อีกหนังสือตามที่ผมเจอนะเจอในข้อมูลอินเทอร์เน็ตนะจะเป็นหนังสือเล่มอื่นก็อีกเรื่องนะ อันนี้ที่ผมเจอผมก็ก็ใช่อ่ะก็ถูก แต่ว่าความเข้าใจของคนเนี่ย เพราะมันมีเรื่องในเนื้อหามันมีการเรื่องที่ต้อง เขียนประมาณบอกว่า ให้ย้ายออกไปโดยเร็วที่สุดนะ ด้วยคนเข้าใจแล้วก็คนเขาก็อยากจะให้มัน ทำโดยเด็ดขาดมันก็ เข้าใจเป็นอย่างนั้นมันเป็นไปได้อยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการที่ไม่เขียน เขียนเป้าหมายเขียนวันที่ ที่มาผูกมัดตัวเองนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่ง ที่ทำให้ผมคิดได้ว่า ทางรัฐบาลก็คงไม่เลือกที่จะใช้วิธีการไปฉุดกระชากลากถู ชาวบ้านทางครับชาวบ้านกัมพูชาหรอก ก็คงใช้วิธีอื่นไม่ได้หมายความเขาไม่ทำอะไรเลยนะฮะผมคิดว่าเขาคงใช้วิธีอื่นในการที่จะ ให้เขาย้ายไปโดยสมัครใจนั่นแหละ ไอ้ผมถึงสงสารไงคนที่คิดว่าจะได้เห็น อะไรที่แบบว่าย้ายออกไปหรือสิ่งเอ่อ หรือสิ่งปลูกสร้างที่ อยู่ในเขตของบ้านเราออกไป คนที่อยากเห็นแบบนี้แล้วคนที่ หงุดหงิดเพราะไม่ได้เห็นอย่างนี้ผมก็สงสารอันนี้ด้วยใจจริงนะครับไม่ได้ไปชดเลย เพราะว่าเขาก็เข้าใจไปเป็นอย่างนั้นแล้ว ประกอบกับว่า ในความคิดผมนะ ถ้าคุณได้วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลชุดก่อนไว้หนักหนาสาหัสในเรื่องชายแดนแต่ คุณมาเจอรัฐบาลชุดนี้คุณอาจไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ตามที่คาดหวัง มันก็ผิดหวัง แล้วคุณเกิดความทุกข์ผมก็แค่สงสารแต่ถ้าคุณ ไม่มีความทุกข์ก็ไม่ก็อย่างที่พูดไปแล้วก็ ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไร แต่ผมเห็นลักษณะอาการของ คนในทีวีหรือว่านักข่าวไปสัมภาษณ์หรืออะไรเงี้ยมันมีบางคนที่ผมทำให้ผมรู้สึกอย่างนั้น เมื่อถึงเรื่องการเปิด เปิดเสียงเพลงแบบรบกวนโสตประสาทเขา คือถ้าเทียบเทียบเรื่องนี้ไปกับ เทียบเรื่องนี้กับเรื่องที่บอกว่าอันนี้เป็นดินแดนของเราแล้วเขามาลุกล้ำเนี่ยเรื่องนี้มันก็ดูเล็กไปเลยนะ เรื่องเปิดเพลง รบกวนโสตประสาทเขาในยามค่ำคืนหรืออะไรเนี่ย มันก็ดูเล็กไปเลยเพราะเขามาลุกเราถ้าตั้งโจทย์ไว้ตรงนี้นะ แต่ถามใจผมอะผมไม่ฟันธงนะเพราะผมไม่รู้ ผมไม่ฟันธงว่าเป็นดินแดนของใครผมไม่มี passion ในการไปอ่านถึงแม้ว่าบางคนจะบอกว่า เอ็ม โอ ยู มันมีไม่กี่หน้าก็ตามทีผมไม่มี passion ในการอ่านเลย แล้วไปอ่านเนี่ย เอ็ม โอ ยู อ่านกระดาษผมไปเดินพื้นที่จริงหรือเปล่าผมก็ไม่ได้ไปเดินอยู่แล้วไม่ได้อยากไปเดินอยู่แล้วด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมอ่านผมก็อ่านไปเราก็ไม่ได้เดินก็ได้อ่านแค่ตัวอักษรแนวไหนเราก็ไม่รู้ บ้านหนองจานอะไรที่มีปัญหาเราก็ไม่รู้ แนวไหนเพราะว่ามันอีกอย่างที่สำคัญผมไม่มี passion มากมายขนาดนั้นก็เลยไม่ได้อ่านเพราะฉะนั้นผมไม่ฟันธงอยู่แล้วนะไปที่พื้นที่ของใครแต่พูดในมุมมองถ้าเกิดว่ามีถ้าทางเราตั้งธงว่าเป็นพื้นที่ของเราแล้วเนี่ย เรื่องเปิดเพลง หลอนอะไรนี่มันเรื่องเล็ก มันแทบไม่มีเรื่องเลยมันเป็นเศษผงเลยด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าถ้าเกิดมันผิดกฎหมายเอ้ยไม่ใช่ผิดกฎหมายผิด กฎระเบียบโลกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย สมาคมโลกก็ไปฟ้องสมาคมละสมาคมโลกได้สมาฟ้อง ยู เอ็น ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วดันมันมีเหตุผลขึ้นมานะไม่ใช่เรื่องเฉพาะเปิดเสียงรบกวนโสตประสาทนะอาจจะเป็นเรื่องที่เขาแย้งมาบอกว่าเห็นเขาบอกว่าตอนที่เราไปเก็บทุ่นระเบิดเนี่ย เรื่องที่หนองจานอ่ะนะน่าจะจำน่าจะจำไม่ผิดบ้านเนี่ยชื่อนี้ เห็นเขาแย้งบอกว่ามันผิดข้อตกลงอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะที่บอกว่า ต้องมีการ เก็บร่วมกันระหว่างเราทางประเทศไทยกับกัมพูชาต้องมีการตกลงร่วมกันแล้วไปเก็บร่วมกันหรืออะไรประมาณเนี้ยเห็นเขาทำหนังสือแย้งมาอันนี้ผมก็ไม่ทราบจริงเท็จอะไร ว่าเขามันจริงหรือยังไงแต่ถ้าเกิดสมมุติเนี่ยผมสมมุติว่า มันมีเหตุมีผลจนทางสมาคมโลกหรือทาง ยู เอ็น หรือทางอะไรที่เขาไปยื่นฟ้องเนี่ยเขารับรองขึ้นมาหรือว่าเขาก็เห็นด้วยว่ามีเหตุเป็นผลเนี่ย แต่ความต่างมันก็จะเริ่มเริ่มมีช่องว่างที่มันต่างน้อยลงไป เรื่อยๆใช่ไหม เพราะอย่างผมเห็นคนก็บอกว่า ทางกัมพูชาก็ผิดข้อตกลงอะไรต่างๆนานามาโดยตลอดเล่น นอกเกมอะไรมาตลอดแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าสมมุตินะสมมุติว่ามันเข้า เข้าทางเขาโดย เราไปทำอะไรที่มัน ไม่ตรงไปตรงมาตาม สายตาชาวโลกเห็นสายตาสมาคมโลกเห็นสายตา ยู เอ็น เห็นนะสมมุตินะ มันก็อาจจะเกิด ความแตกต่างระหว่างเรากับเขาเนี่ย ที่มีคนตั้งสมมุติที่ตั้งข้อไว้ว่าเขาเล่นนอกเกมตลอดเราเป็นสุภาพบุรุษอะไรประมาณเนี้ย มันก็ความต่างนี้มันก็ลดช่องว่างลงมา ซึ่งการถามว่าลดช่องว่างลงมามันผิดไหมมันก็ไม่มีอะไรผิดหรอกมั้งผมว่า ก็ผมเห็นว่าไม่มีการขึ้นศาลโลกแล้วนี่เราไม่ได้ยอมรับศาลโลกแล้วนี่ คือถ้าเป็นการปกตินะถ้าคุณไม่ขึ้นศาลยุคมนุษย์หินฟินโตไม่มีศาลเนี่ย ที่เหลือมันก็กำลังล้วนๆแหละครับ ถึงแม้ในปัจจุบันเนี่ยจะมีศาลให้ขึ้นแต่ถ้าผู้แพ้ในทางศาลเนี่ยไม่ยอมรับคำตัดสินของศาลญาติพี่น้องก็ไปล้างแค้นได้ ก็มีเรื่องกันต่อได้ไม่จบไม่สิ้นได้ มันก็มีแค่นั้นแหละ ส่วนในระดับประเทศเนี่ย มันจะเอากันยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คือ ไม่รู้แล้วก็ไม่ได้อยากจะรู้ขนาดนั้นด้วย ถ้าเราไม่ยอมรับศาลโลก ก็เป็นสิทธิของเรา แล้วอาจจะจะมาคุยกันเองโดยการผ่าน เอ็ม โอ ยู แต่เราก็บอกว่าทางฝ่ายเขาละเมิด เอ็ม โอ ยู ทุกประการ ไอ้ทุกอย่างไอ้ละเมิด เอ็ม โอ ยู หลายครั้ง แล้วมันจะจบลงที่ไหนอะ เอ็ม โอ ยู มันมีสภาพบังคับหรือเปล่า ทำผิด ถ้าเราคู่สัญญา ทางธุรกิจหรืออะไรเงี้ยมันก็มีฟ้องศาลก็มีบังคับกันได้ใช่ไหมมีบทลงโทษอะไรกันแต่อันนี้ผมก็ไม่ทราบมีสภาพบังคับหรือเปล่า ถ้าไม่มีสภาพบังคับ สุดท้ายก็ต้องมาคุยกันอยู่ดี บางคนพูดอย่างนั้นแต่ผมไม่เชื่ออย่างนั้นไง ไอ้สุดท้ายไปทางกับผมคิดไว้แล้ว ตบมือครั้งเดียวไม่ดังฮะ ถ้าเขาไม่เลิก กฎหมายล้านแปดร้อยแปดพันเก้าก็ไม่เลิกอย่างที่ผมเปรียบเทียบไว้ไงยุคปัจจุบันมีศาลแต่คนไม่ยอมรับญาติพี่น้องไปล้างแค้นได้ หรือไปจัดการในเรื่องที่มันรุนแรงได้ มันก็มีโอกาส ไม่ต้องคิดถึงเรื่องยุคหินมนุษย์หินฟลินสโตนเลยที่ไม่มีอะไรก็ดันก็ยก ตีกันใช้กำลังอะไรกันก็ว่ากันไป ขนาดยุคปัจจุบันก็ยังมีโอกาสที่จะเขาจะไม่ยอมรับศาลก็ได้ ก็ไปใช้ ความรุนแรงอะไรกันเองใช้วิธีการของตัวเองในการจัดทำก็ได้ คล้ายๆกันนะฮะ แต่ถ้า ต่างคนก็ต่างคุยกันแล้วจบได้ก็จบมันก็เลิกกันเอง simple นะเรื่องนี้ simple มากคือเป็น basic basic instinct เนี่ย คือมันสัญชาตญาณพื้นฐานของคนเลยฮะ แต่ผมว่าแล้วก็จบก็อย่างที่ผมว่า รอวันเลือกตั้งเขาอ่ะผมมีแบบไม่รู้นะ ว่าเขาจะได้อำนาจหรือเขาไม่ได้อำนาจต่อฝั่งทางกัมพูชา ผมว่าไม่จบอยู่แล้วอย่างผม ถ้า คลิปเก่าๆผมจะบอกแล้วว่าไม่จบหรอกนะ ผมเปรียบเทียบเลยว่า magazine magazine หนึ่งเนี่ย ปืนหนึ่งเนี่ย แมกกาซีนปืนเนี่ย กี่บาทกันเชียว สำหรับ รัฐบาลนะ ยิงวันละแม็กวิ่งยิงเข้ามายิงต้นไม้ใบหญ้าวันละแมกกาซีนก็ปวดแล้วอยู่ว่าแต่แมกกาซีนเลย ถ้าเป็นเราอ่ะชาวบ้านเราธรรมดามีคนมานั่งส่องไฟไฟฉายแบบไฟฉายแรงๆเข้าบ้านทุกสองทุ่มเงี้ยสมมุตินะ เออมันมาส่องมาส่องส่องวูบวูบว่ามันก็ ขับรถมอเตอร์ไซค์หนีไป ทำอย่างนี้ทุกวันหรือไม่บางทีก็ทำบางทีก็ไม่ทำ มันก็กูก่อกวนเลย <laughs> ทำมีคนแบบอาจจะจิตไม่ค่อยดีหน่อยหรืออะไรมีปัญหาอะไรก็ส่องส่องไป เห็นเด็กที่ไม่เด็กเล็กๆที่ชอบ วิ่งวิ่งมากดออดแล้วขับจักรยานหนีไปอะไรอย่างนั้น มันก็ก่อกวนบางคนก็บ่อยๆเข้ามันก็ มีความเครียดสะสมได้ไงนับภาษาอะไรกับเรื่องนี้ แล้วไปเปรียบเปรียบเทียบกับระดับชายแดนนี่โอ้โห สเกลใหญ่เบ้อเร่อ ในเมื่อผมคิดแล้วว่ามันตบมือข้างเดียวไม่ดังเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกไปเลยคลิปเก่าๆว่าไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนเข้ามามันก็ไม่จบถ้าอีกฝ่ายก็ไม่อยากจบ แค่นั้นเอง รัฐบาลชุดไหนไม่ว่าจะเข้ามาตามระบบกับ จะเข้ามานอกระบบอะไรก็ไม่จบ เพราะฝั่งเขามัน อย่างที่ผมบอกไปไกลแล้วครับเขาไปไกลแล้วครับเขาไม่ถอยมาแน่นอนอยู่แล้วครับเขามองสุดขั้วแล้วด้วยมองสุดทางแล้วด้วยใครจะว่าเขายังไง เขาทำดีไม่ดีเป็นเรื่องหนึ่งนะแต่ผมพูดถึงว่าที่เขามองเส้นทางที่เขาจะทำเขามองสุดทางแล้ว คือถ้าพูดถึงมันมีเป้าหมายที่ชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋ว่าเขาจะทำอะไร โครงสร้างนี้เขาเข้มแข็งมาก แต่ย้ำอีกทีนะเขาทำดีหรือไม่ดีมันเป็นอีกเรื่องนึงแต่ของเราเนี่ย ปัจจุบันนี้ก็ไม่ชัดเจน รัฐบาลชุดก่อนผมก็คิดว่าไม่ชัดเจนและอันรัฐบาลชุดนี้ผมก็คิดว่าไม่ชัดเจน ถึงแม้แม้ท่านนายกจะขึ้นมายังไม่ถึงเดือนเลยมั้ง ท่านนายกคนที่สามสิบสองก็เข้าที่ที่เห็นผมก็ยังไม่ชัดเจนนะ มี แจ้งทำหนังสือ แผนการอพยพขอให้เขาส่งมาก่อนวันที่สิบตุลา แต่ยังไม่ได้บอกว่า ถ้าเขาไม่อพยพเนี่ย ทางเราจะทำยังไง แบบนี้ผมก็ถือว่าไม่ชัดเจนนะเพราะผมได้ ผมถือว่ารัฐบาลชุดนี้ก็รู้อยู่ในเป็นคนการเมือง ซึ่งอยู่เห็นสภาพของรัฐบาลชุดก่อนเนี่ยว่ามีปัญหาหรือมีการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องชายแดนนั้นเป็นอย่างไร ไม่พอแค่นี้ถ้ารู้ เห็นรัฐบาลชุดก่อนโดนวิพากษ์วิจารณ์ มีรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาทำแล้วเนี่ยทำได้แค่นี้ ผมว่าไม่พอคนอื่นจะคิดเห็นยังไงดีกว่าไม่ดีกว่าผมก็คิดว่าไม่พอ แต่ผมไม่ได้เป็นทุกข์อะไร ผมก็คาดการณ์ไว้อยู่แล้วว่าใครขึ้นมาก็ก็ยังไม่จบ แต่ผมสงสารคนที่เขาเป็นทุกข์อ่ะ ก็เหมือนเราคาดหวังอะไรว่า เหมือนเราเลิกกับแฟนเนี้ยสามีภรรยาเลิกกันไปเจอคนใหม่ก็หวังว่าจะดีกว่าคนเก่าแต่ก็ไม่ใช่อีก อะไรประมาณนี้ บางคนก็เห็นรัฐบาลชุดใหม่ก็น่าจะมี ดีกว่าชุดเก่าทำไม่ดีแต่ก็ไม่ใช่ก็ รู้สึกเป็นทุกข์รู้สึกหงุดหงิดอะไรก็ว่าไป สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ ช่วยการสนับสนุนช่องนี้กันได้นะตามหมายเลขที่ขึ้นไว้ให้ ถ้าใครยังทำไม่เป็นก็ลองไปอ่าน วิธีการทำที่ ในในส่วนของคำอธิบายใต้คลิป